สวัสดีครับอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ผมอนันต์เณรจาทีรหัสหกหกศูนย์หนึ่งสองหกครับ การปฏิบัติของผมทุกๆวันตื่นขึ้นมาแต่เช้า ขอน้อม ขอบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ถวายบุญทุกครั้งครับ จากนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมการนั่งสมาธิก็กำหนดจิตตั้งแต่ เริ่มปฏิบัติเหมือนเดิมทุกครั้งครับ ภาวนานมัพพะจับภาพหลวงพ่อดูลมหายใจเข้าออกไปด้วยออกจากการปฏิบัติก็เดินจงกรมเอาจิตจับภาพพระและการก้าวเดินภาวนาไปด้วยพอเสร็จจากการปฏิบัติ แล้ว เวลาทำงานใช้ชีวิตประจำวันก็ใช้คาถาเงินล้านนึกถึงหลวงพ่อฤๅษีลิงดำใช้เสียงหลวงพ่อฤๅษีลิงดำสวดคาถาเงินล้านก็จะทำให้เรานึกถึงเห็นภาพหลวงพ่อได้อย่างชัดเจนดีครับ ก่อนจะเข้าได้เข้าถึง พระสกิทาคามีได้พิจารณาความตาย พอดีร่างกายไม่สบาย ปวดขาก็คิดว่าถ้าเราเดินไม่ได้ เราจะอยู่อย่างไรจะกินอะไร จิตก็คิดว่าถ้าเราไม่ได้กินไม่นานเราก็คงไม่มีแรงก็คงต้องนอนตายอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครเห็นก็ปล่อยมันไป เราตายแค่อีกชาติเดียว ตายมาแล้วไม่รู้กี่ชาติจะตายอีกครั้งเดียว เราจะไปวิตกกับมันทำไมจิตก็เริ่มรวมตัวกันมีปิติมาก นอนกลางคืนฝันเห็นอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์มาบอกในความฝัน ว่าผมเข้าได้เข้าถึงแล้ว ตื่นขึ้นมาก็คิดว่าคงเป็นแค่ความฝัน พอสายๆมาก็เห็นรูปตัวเองที่ดอกเตอร์ประกาศรู้สึกว่ามหัศจรรย์ใจมากดีใจมากที่สุด กว่าครั้งที่ได้พระโสดาบันอีกครับขอบคุณมากครับ